ๆคนและคนรักสุขภาพหลายๆคนนะครับได้ทำน้ำหมักสุขภาพตามสูตรของป้าเช็ง หลังจากนั้นแล้วทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงต่อไป นะครับนอกจากที่เราจะใช้วุ้นไปบำรุงร่างกายแล้วนะครับไปทำเครื่องดื่มคอมพูชานะครับและส่วนที่เหลือเราจะทำอะไรยังไง นะครับ อาวุ้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นจุลินทรีย์ที่ดีมาก นะครับเราก็จะไปทำปุ๋ยที่ดีในอนาคตเราก็จะนำผลไม้เหล่านี้ที่ผ่านการหมักบ่มมาแล้วอย่างต่ำ5 ปี 10 ปีเหล่านี้ซึ่งมันมีคุณค่าทางอาหารสำหรับพืชที่จะนำไปบำรุงดินและมีจุลินทรีย์ที่มีคุณค่าต่อการที่มันจะนำไปย่อยสลายปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีแล้วก็เข้าสู่รากพืชน้ำหมักเหล่านี้ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เหล่านี้ นำมาพัฒนาหรือกระตุ้นนะครับให้มันทำงานต่อไปอีกหมักเหล่านี้มารวมกันให้ได้1 ใน 3 ของถังจากนั้นเราก็จะ นำพัฒนาต่อยอดนะครับให้เกิดวุ้นข้างหน้าแล้วเราก็จะนำวุ้นข้างหน้านี้ไป พัฒนาเป็นปุ๋ย นะครับเป็นน้ำหมักนะครับสำหรับที่จะฉีดพ่นให้พืชเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วว่องไวและก็พัฒนาดินของเราให้มีคุณภาพนะครับซึ่งน้ำหมักเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีน้ำหมักที่เหลือใช้เหลือเก็บตอนนี้ดูคลิปนี้แล้วก็ลองนำไปใช้ดูนะครับวันนี้ยังเป็นคลิปขั้นตอนขั้นที่1ว่าเราจะเอาน้ำหมักเหล่านี้ไปกระตุ้นให้เกิดวุ้นได้อย่างไรเดี๋ยวติดตามดูนะครับ ในบางถังมันก็จะมีวุ้นเกิดขึ้นนะครับ วุ้นเหล่านี้นะครับเป็นสิ่ง วุ้นเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากเราก็จะเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ไปทำปุ๋ยชนิดนาโนแต่ตอนนี้เรายังไม่ทำนะครับเราจะเอาน้ำหมักเหล่านี้ ไปรวมกันก่อนนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นให้เกิดวุ้นใหม่ต่อไป ในถังบางถังซึ่งมันแห้งเกลอะอย่างนี้นะครับ ก็ยังใช้ได้ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งเราก็ตักน้ำใส่นะครับตักน้ำใส่ให้มันนิ่มก็ดูดซับน้ำจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเทส่วนที่เหลือเนี่ย ไปในถังใหญ่ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่มีของเหลวกับไม่มีของเหลวเราก็ใช้ได้หมดนะครับ ในส่วนของถังที่เราเทไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็ ตักน้ำใส่นิดๆหน่อยๆนะครับส่วนที่เหลือค้างก้นถังเหล่านี้ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันแล้ว เราก็จะเขย่าเขย่าแล้วก็เอาน้ำ ก้นถังเหล่านี้ไปรวมกันในถังใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราถ่ายเทน้ำหมักลงไปในถังใหญ่200 ลิตรเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ จำนวนถังและก็ชนิดของพืชผลไม้ อันนี้คือจำนวนถังและจำนวนชนิดของผลไม้ ที่เรานำไปรวมกัน นะครับ วันที่ผมทำนี้มันเป็นช่วงที่ฝนตกพอดีนะครับ เราก็จะเอาน้ำฝนครับก็จะใช้น้ำที่เรามีอยู่ก็คือน้ำฝนที่มีอยู่ขณะนี้ ไปเติมน้ำตาลทรายแดง นะครับ ในหนึ่งถังนี้ก็จะใช้ประมาณ 2 กิโล นะครับ ขณะนี้พื้นที่นี้ที่ใช้ไปแล้วก็คือ 1 ใน 3 เดี๋ยวเราก็จะใช้ น้ำตาลทรายแดงนะครับละลายในน้ำในถัง ให้หมดซะก่อน จากนั้นเราก็จะนำไปเทในถังใหญ่ 200 ลิตร คนน้ำเชื่อมน้ำหวานที่ได้จากถัง2ถังนี้นะครับรวมกับน้ำผลไม้ ที่มี1 ใน 3ของถังนะครับจากนั้นเราก็เติมน้ำให้เกือบเต็มใส่เกือบเต็มถัง แต่ทิ้งไว้สัก1 ถึง 2ฝ่ามือ เพื่อให้เป็นพื้นที่สำหรับการหายใจ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะหาพลาสติกมาหุ้ม แล้วก็มัดให้เรียบร้อยไม่ให้สิ่งแปลกปลอมอย่างอื่นเข้ามานะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 เดือนจนกว่าวุ้นข้างหน้ามันจะเกิด นะน้ำหมักตรงนี้ เป็นน้ำหมักที่ทรงคุณค่า นะครับจะช่วยให้ ดินของเรานั้นอ่อนนุ่ม นะครับ หากว่า ดินของเรายังป่วย ปลูกอะไรมันก็ไม่โตจุลินทรีย์นี่แหละครับเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาดินให้หายจากอาการป่วย พอมันหายจากอาการป่วยแล้ว เราปลูกอะไร พืชชนิดนั้นก็จะสวยจะงามต้นโตไวโตเร็วให้ผลผลิตดี นะครับค่าใช้จ่ายของเราก็จะลดลง นะครับสุขภาพของเราก็ดีและที่สำคัญก็คือประหยัดการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปเยอะแยะ นะครับตัวที่ทำหน้าที่หลักตรงนี้ก็คือจุลินทรีย์นั่นเอง นะครับการนำน้ำหมักมาพัฒนามาต่อยอดมากระตุ้นให้เกิดวุ้นนี้เป็นหนึ่งในขบวนการนั้นด้วยนะครับและคอยติดตามต่อไปนะครับว่าหลังจากเกิดวุ้นแล้วเราจะมาพัฒนาอะไรยังไงต่อไป ในน้ำหมักอันนี้เป็นน้ำหมักผลไม้ นะครับผมยังมีน้ำหมักอื่นๆนะครับไว้สำหรับเตรียมเพื่อจะทำปุ๋ยสูตรนาโนของเราให้พืชเจริญเติบโตนะครับเราจะเรียกว่าปุ๋ยก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเพราะว่า NPK ของเราก็ต่ำ นะครับ นะ ก็จะมีน้ำหมัก ปลา นะครับน้ำหมักนมสด น้ำหมักไข่ นะครับเตรียมเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาต่อยอดและพัฒนาว่านำไปใช้ยังไง นะครับ คอยติดตามกันต่อไปนะครับ